สิบห้ามงกลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิตีมห้าผู้นาปาริมิตาปุญญาธิการาสาสัพันตรายานิวารณาสมัทธาสะภะวะตัวระหันตสสมมาสัมพุทธาสะทวติงสัมมห้าปุริสะรักขณนานุภาเวนะอาศิตายานุภัยยัญธนานุภาเวนะอัฏุตระลาสตาบังคารานุภาเวนะชาันารังศิยานุภาเวนะ เกิตัมารานุภาเวนัทัสสะปารามิตานุภาเวนัทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนัทัสสะปารามัตถปารามิตานุภาเวนัสีิระสมาธิปัญญานุภาเวนัพุทธานุภาเวนัธรรมานุภาเวนัสังฆานุภาเวนัเตสานุภาเวนัอิทานุภาเวนัสพัลลานุภาเวนัเยยรยธรรมานุภาเวนั จตุราสีติสหัสธรรมันธานุภาเวนะนวโรกุตาธรรมานุภาเวนะอัททังคิกรมะคานุภาเวนะอัทธสัมมาปฏิยานุภาเวนะชาลภิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณุภาเวนะสัสภารายานุภาเวนะสัพัญญุตายานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ ราตนาตยาสารานุภาเวนตุยห้างสัพพโราโสกุปัทวะทุขาโทมนสุปายาสรวินาสันตุสัพพาอันตรายาปิวินาสันตุสัพพาสังกับปาตุยห้างสมิชนตุทีขายุตาตุยห้งโหตุสตตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพาตวานาภูมิคังคามหาสมุทธาราคาเทวตาสาธาตมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัปะมังคะรังระขันตุสพพเทวตาสัพพพุทานุภาเวนะสัทาสุทิพวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังระขันตุสพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทาสุทิพวันตุเตภวตุสัปะมังคะรังระขันตุสพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทาสุทิพวันตุเต न खतया खपु तप खानि वा नसा फावे नाते ते संगथवे न खत य खपु तप खानि वरा रा न पारी तसा फवे ना ते संगठवे न खतया खपु त न पप खानी वरा न सावे नाते ते संगठवे सिफो फा था อาตีตังนานวาคาเมยานหปติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาตีตามปะหีนันตังอปัตันจ่าอานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปนนันจโยดธรรมังตถาทัตถาวิปัสติอาสัางหิระอาสัางกุปังตังวิธานมะโลกะรูหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงนไม่ขวัแขนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเหนือให้บูกบ่งเธออัชเชวะกิจามาตปังโกชัญญามารณนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตาย นะฮิโนสังฆรังเตนามหาเซเนนามัตุนาเพราะว่าความขัดเียนกับมัชุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเป็นงอโหรัตตามะตันทิตังตังเวพระเทกราตติสันโตอาิคเตมุนิเต พระโมนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็บคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประกาศชนีแลสิบเจ็ดอภิน,น,นะ,ะปัจเวคนะปาทะชาราธรรมโมมหิชารังอนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พระยาทิธรรมโมมหิพระยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมโมมหิมารณงอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมพิเยหิมันาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพาจากของรักของเจริญใจทงสิ้นไปกรรมัสโกมหิกรรมะทายโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมังกะรยสามีการละยานังวาปาปักกังวาตัสธาญาโทภวิสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเฮหิอภินห่างปัจเวกีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด